ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
เดี๋ยวเขารู้ว่าแอบกินขนมก่อน <coughs> สวัสดีค่ะพบกับพิมพ์นะคะในช่อง ME PIMMII มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้น วันนี้นะคะทุกคนเราจะมากินเป็นเนี่ยทุกคนมาม่าต้มยำไข่นะ มาม่าต้มยำไข่ทุกคนแต่มาม่าต้มยำไข่ที่เรามาในวันนี้นะคะมันไม่ใช่ต้มยำไข่ธรรมดาเพราะมันคือ ไข่ปลาทุกคนนี่นอกจากจะมีไข่ปลาแล้วก็จะมีไข่ต้มด้วยนะคะทุกคน เรา ไม่รอแล้วนะคะเราหิวเราจะมา ชิมกันค่ะ นี่ทุกคน มาม่าต้มยำนะคะที่ไม่ใช่ต้มยำกุ้งนะคะแต่เป็นต้มยำไข่ปลาเลย อันนี้เป็นเห็ดนะทุกคน อันนี้คือไข่ปลาทำเป็นแบบ อร่อยมีไข่ปลา มีไข่ไก่ด้วยนะคะ ขออนุญาตซดน้ำนิดนึง ลงคอสุดๆ สำหรับคนที่รักไข่ปลาเนี่ยทุกคนคือแบบ สุดๆอะ มันๆนะคะทุกคนมีความแบบต้มยำที่เพิ่มความมันๆของไข่ปลามา สุดๆ แอบร้อน ไม่แอบอะร้อนเลย อืม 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 วัตถุดิบเราไม่ต้องใช้นะทุกคน เราใช้แค่แบบไข่ปลาทุกคน ต้มยำไข่ปลาแล้วก็แบบมาม่าทุกคนซองเดียว สุดๆนะคะ อืม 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 ไข่ร้อน โอ้ความสุด นี่นะคะ อืม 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 มันแซ่บ อืม เป็นเมนูที่ ถูกใจให้เลย เป็นมาม่าต้มยำกุ้งที่แบบแซ่บอยู่แล้วนะคะทุกคนเรามาเจอกับแบบต้มยำไข่ปลา ทุกคนจะได้ยินเสียงลมกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลมพัดแรงมากทุกคนและอากาศช่วงนี้คือจะแบบอยู่ประมาณแบบตอนเช้า17-18ทุกคนหนาวมาก หนาวจริง เป็นเมนูที่ไม่ว่าจะกินกับแค่มาม่าหรือว่าข้าวสวยร้อนเข้ากันหมดนะคะทุกคน ยิ่งใส่เครื่องปรุงมาม่าเข้าไปแบบเข้มข้นสะใจสุดๆ เผ็ดนะคะทุกคน เห็ดที่แม่ว่ามัชรูมนะคะทุกคน แล้วจากวันนี้นะคะทุกคนที่เรากินเป็นเมนูนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะยังมีของหวานนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นขนุนจากสวนของบ้านเราเองนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ทองประเสริฐนะคะทุกคน ไม่ใช่น้องทองประเสริฐ นี่ทุกคนเนื้อแบบ ใช่เลยนะคุณฟินมาก อันนี้เราก็จะแกะขายที่ร้านนะคะทุกคน ร้านที่โฟนตลาดท่าม่วงค่ะอยู่แถวท่าม่วงเนี่ยก็มาซื้อไปชิมกันได้นะคะทุกคน อร่อยมาก กรอบนะคะใครสนใจนะคะทุกคน มีทั้งขนุนสดแล้วก็ขนุนทอดนะคะทุกคน สามารถนี่เดี๋ยวจะแปะรูปขนุนทอดไว้ให้ ใครสนใจก็สามารถทักมาสู่ในเพจก็ได้ทุกคน เพจ ME PIMMII นะคะทุกคนก็สามารถเข้าไปสนใจสอบถามได้นะคะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเมนูมาม่าต้มยำไข่ปลานะทุกคน แล้วก็ยังมีไข่ต้มอีก2ฟองนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง YouTube ME PIMMII นะคะ ทุกคนกด Subscribe ตรงข้างล่างนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาเราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะเพจ Facebook ME PIMMII แฟนเพจใน Facebook ด้วยนะคะ จะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆแล้วแบบมีอะไรใหม่ๆมาก็ฝากติดตามในนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย